รถใหม่เรามาแล้วครับวันนี้ ลูกรักคันใหม่ เดี๋ยวรอชมอะเป็นรถอะไร มาจากกรุงเทพเลยตอนนี้อยู่เชียงใหม่นะ ส่งมาจากกรุงเทพครับ นี่เรามาดูกัน พี่เขาลงรถได้ไหมเนี่ยบ้านผมแม่ง
ลงไหนพี่
แคบๆลงตรงนี้เลยก็ได้ครับตรงนี้เลยก็ได้ครับได้ไหม
ตรงนี้ใช่ไหมครับ ได้พี่ได้
โอเคขอบคุณครับ
ยอดลงแล้วกัน
โว้ว ท้ายสิรุ่นอะไร ลงคนเดียวได้ไหมพี่หรือว่าให้ผมช่วย
ได้ครับลงได้
โอเค
อันนี้มียอดโอนใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
เดี๋ยวยอดโอนให้ครับคนซื้อคนขาย
ใช่ครับเดี๋ยว เทสรถเสร็จเดี๋ยวเอารถวนขี่เสร็จเดี๋ยวผมก็จะโทรหาคนขายอีกทีหนึ่ง ไม่รู้คนขายเขาตื่นยังตอนนี้
อ๋อ
ก็ อันนี้เป็นคันใหม่นะครับ Z900 ปี 2018 นะฮะเป็นสี Special Edition นะครับ
ว่าอะไร
ของเดิมครบเลย
อะไร
โอเคขออนุญาตนะฮะ
อันนี้
ล็อตของเลยพี่น้อง ดูหน่อย
เหี้ยโคตรจ้า
เดี๋ยวดูพี่เขาเอาลงอ่ะ ผมยังดูแล้วลงคนเดียวยังไงวะ เดี๋ยวให้คนจับไว้เดี๋ยวผมช่วยเขา
แล้วแป๊บนึงเนอะ
เดี๋ยวเราลองรถแป๊บตอนนี้ก็จอดในบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับ Z900 นะปี 2018 นะ Special Edition รถคันใหม่ของผมนะ เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆก่อน เดี๋ยวเราค่อยรีวิวกัน รถจากร้าน BBK Superbike นะฮะ รถสวยใสนะ ตรงสเปคทุกอย่าง ที่คุยไว้กันหมด โอ้ สวยๆเลยดู เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันรายละเอียดลึกๆกันอีกหนึ่งคลิปนะ ให้ดูถังน้ำมัน ปั๊บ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  เป็นไงบ้าง โอเคไหม อ่ะคร่าวๆ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อกันนะฮะ นี่สำหรับท่อ JP Racing เดี๋ยวเรามาฟังกันสักครู่ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อกันนะครับ ตอนนี้ออกมาข้างนอกบ้านนะฮะ เดี๋ยวในบ้านเดี๋ยวชาวบ้านเขาจะด่า เดี๋ยวผมให้ฟัง ท่อ JP Racing นะครับ กับ Z900 ลองฟังดูฮะ ว่าชอบไหม ลั่นเรื่องอยู่นะ ท่อระเบิดด้วย ก็ ประมาณนี้นะฮะสำหรับ Z900 SE ปี 2018 กับท่อ JP Racing นะฮะ เดี๋ยวเรามารีวิวกันอีกรอบหนึ่งนะฮะ ขอบคุณร้าน BKK Superbike ด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับรถสวยๆแบบนี้ ใครที่หารถอยู่ก็ลองไปดูในเพจร้านได้นะฮะ BBK Superbike สวยใส เดี๋ยวให้ดูเลย นี่รถไม่ได้ล้างนะ มาแบบขนส่งมาถึงปุ๊บผมก็มาดูเลย อ่ะ โอเค ขอบคุณมากนะสำหรับรีวิวรอบคันสำหรับลูกรักคันใหม่ Z900 คันนี้ โอเค บ๊ายบาย วันนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมาก